ในคลิปก่อนๆ เราได้พูดถึง trick การตี Trendline แบบที่ง่ายที่สุดไปแล้ว แต่ก็อาจจะมีเทรดเดอร์บางคนที่ทำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง และกำลังฝึกฝนกันอยู่ วันนี้ผมเลยมีเครื่องมือหนึ่งมาบอกทุกคน เพื่อให้การตี Trendline ของเรา มันง่ายขึ้นไปอีกครับ และที่สำคัญมันฟรี
I got you, homie.
สวัสดีครับ ผมอองจีราพิพัฒน์และนี่คือรายการ Trading Tips รายการที่จะบอกทุกทิปเผยทุก trick ในวงการการเทรด เพื่อให้คุณเป็นเทรดเดอร์ที่ทำกำไรตลาดได้อย่างต่อเนื่อง ทุกคนเปิด Trading View ขึ้นมา แล้วกดไปที่ Indicator ครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Trend Line พิมพ์แบบเดียวกับผมเลยนะครับ แล้วเลือกไปที่อันแรกเลยครับ หลังจากที่ได้มาแล้ว เราอาจจะต้องปรับอะไรเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะใช้มันได้ ให้กดไปที่ Setting แล้วเปลี่ยนเลขทั้งสองอันจาก สามสิบ เป็น เก้าสิบ ครับ แค่นี้เราก็จะได้เจ้า Trend Line ที่ตีจากจุดแข็งที่สุด แถมบอกจุด High กับจุด Low ของกราฟปัจจุบันให้เรารู้ด้วยครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทิปและ trick ดีๆ ในการเทรดที่เราจะมาเผยกันในรอบหน้าครับ